สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาเล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Infinix XPAD ยี่สิบ Pro สี่จี กับแท็บเล็ตตัวใหม่ล่าสุดจาก Infinix ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มในปี สองพันยี่สิบห้า ที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคานะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากราคาเต็มคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผม หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงนะครับ แนะนำว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ มาดูว่ากับเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงตัวนี้จะเป็นอะไรบ้าง กับ ซี พี ยู ให้มาคือเป็นตัว Helio จี หนึ่งร้อย Ultimate ครับ กับแรมให้มาแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกเป็นสิบหกกิกกับความจุให้มา สองร้อยห้าสิบหกกิกลำโพงให้มาเป็นลำโพง สี่ ตัว ดี ที เอส พร้อมด้วยหน้าจอให้มา สิบสอง นิ้ว หน้าจอความคมชัด สองเค ครับ refresh ให้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้กับแบตให้มา แปดพัน มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้เรามา สิบแปด วัตต์ส่วนตัวนะ งบ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนี้ ถือว่าใส่ซิมโทรออกได้ด้วย ถือว่าให้มาเพียงพอจริงครับสำหรับการตั้งค่าของตัวนี้นะครับ ผมก็สามารถทำการปรับภาพ เอช ดี เป็นสูงมากนะครับผมแล้วก็การแสดงผลสามารถปรับเป็นสูงสุดคำว่าสูงได้นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ทุกอย่าง P จะปรับเป็นสูงสุด เท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับ นี่คำว่าสูงนะครับ แล้วก็นี่ P ก็เปิดคำว่าสูง คืออันนี้ P ทำการตั้งค่าสูงสุด เท่าที่ตัวนี้จะรองรับได้ มาดูว่าการเกม ROV ในการปรับสูงสุดจะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้แบตอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอเกมเลยนะครับ บอกเลยว่ากราฟิกของหน้าจอสีสันมีความสวยงามจริงครับ หน้าจอถือว่าสู้แสงออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง โห หน้าจออย่างสวยอ่ะ แล้วคือการทัชทัชดีมาก แล้วขอบจอของหน้าจอมีความบางจริงครับผม เพราะว่าดีไซน์แบบใหม่ด้วย ถือว่าดีไซน์เป็นแบบตัว Unibody มีความบาง บางเพียง หกจุดห้า มิลลิเมตรเองอ่ะ ถือว่าความบางทำออกมาได้ดูดีจริงครับ ซึ่งพีชอบมากนะ นี่ผมมันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงกับตัวนี้นะครับ มาดูครับผมว่าตัวนี้จะเป็นไงบ้างกับ ซี พี ยู ให้มาเป็น ซี พี ยู Helio จี หนึ่งร้อย Ultimate นะครับ นี่ พี่ก็ทำการเล่นเกมมาผมตัวนี้มา ก็คือแบตให้มา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ครับผมตอนนี้นะครับ มาดูว่าแบตจะลดลงเท่าไหร่ผม ส่วนตัวนะ แบต แปดพัน มิลลิแอมป์บอกเลยว่าสบายหายห่วงเล่นเกม หน้าจอสวยงามมากครับ โห ทัชกดง่ายมาก เฮ้ย ถือว่าทัชโอเคมากเลยล่ะ ซึ่งพี่เล่นมาหลายตาแหละ บอกเลยว่า work มากครับ เพลินจริง เล่นเกม ROV กับตัวนี้อ่ะ นี่ นะผม ทัชกดอันนี้พี่ลงแรงนะครับ ถ้าเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ โห ทัชดี ทัชดี อันนี้ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานนะครับผม ตัวนี้นะครับ ผม เฮ้ย ทัชดีมากเลยอ่ะ แล้ว frame rate คือนิ่งมาก ซี พี ยู แรงครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าไม่แปลกที่นิ่งครับ เพราะว่า ซี พี ยู Helio จี หนึ่งร้อย Ultimate คือแรงจริงนะครับ คือแรงกว่า Helio จี เก้า คิดดู แต่ Helio จี เก้า ก็เล่นเกมดีนะ แต่ถ้าเจอตัวนี้ไปก็ในการควบคุมพลังงานหรือว่าในการจัดการ frame rate เกม ROV เนี่ยบอกเลยว่าสบายครับ นี่ คือนี่พี่แบบรีวิวด้วยความเร็วๆให้เลยว่าไม่มีการตัดต่อนะครับ คือให้ดูเลยว่า คือถ้ามันกระตุกก็คือกระตุกนะครับ อันนี้คือมันเล่นอะไรเลื่อนจริงๆ นี่ frame มันก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ ประมาณนี้แหละครับผม นี้ โอ้เลื่อนเลื่อนเลื่อนโอเคมากเลยอ่ะ อืม สุดเลยผม ทัชดีมาก มา โอ้ สุดๆเลย ทัชดี หัดพีตีบวกนะได้เยอะนะ ก็ยังทัชดีเลยอ่ะ หน้าจออย่างสวยอ่ะ พี่ชอบหน้าจอมาก ตอนนี้แบตอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าหน้าจอใหญ่นะ แต่กินพลังงานถือว่าจัดการดีนะ ถ้าอยู่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสิบนาทีเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีแหละ เพราะว่าหน้าจอใหญ่ผมตอนนี้ สิบสอง นิ้วคิดดู นี่ ทัชดีมาก บอกเลยว่าทัชดีครับผมเฮ้ยแล้ว skin tone อ่ะของหน้าจอถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากอันนี้พี่ขอชื่นชมเลยนะครับ
Ultimate. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ชอบหน้าจออ่ะทัชดีอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาผมเรามาเราไปแบบตีดาร์คครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โหกราฟิกโคตรสวยเลยอ่ะกราฟิกสวยงามมากครับหน้าจอถือว่าแสดงผลออกมาได้ดูดีจริงอันนี้ขอชื่นชมตัวหน้าจอนะครับถือว่าใช้ได้เลยผมหน้าจอเนี่ยทัชดีอ่ะน้ำหนักเบาดีอ่ะขนาดสิบสองนิ้วนะยังจับจับง่ายอ่ะโหกราฟิกอย่างแจ่มโหสวยงามมาก
Destroyed a tower. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
สบายหายห่วงมากเลยครับผมตัวนี้ถ้าใครต้องการผลิตเล่นเกม ROV ดีอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสุดยอดจริง
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถือว่าเพียงพอมากกับตัวนี้ผมแบตลดลงไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะมุมมองพีผมมีความลื่นไหลสบายหายห่วง
Onslaught.
สำหรับใครหาแบบเล่นเกม ROV ดีอ่ะตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน
Onslaught. Shut down. Double kill.
นี่ครับผมเรามาตี dark ครับผมตี dark ตี dark นี่ตีมังกรครับผมทัดดีอ่ะพี่ชอบในการทัดมากเลยอ่ะหืม
An enemy has been defeated.
Dominating.
สับพีนะก็ถือว่าตัวนี้เพียงพอมากครับ แบตก็ลดลงไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หกถึงเจ็ด นาที ก็เฉลี่ยคือแบบไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ อะ ประมาณ สิบ นาทีอะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ กับตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่เนาะจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน คอนเฟิร์มเลยว่าเกม ROV บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับมีความ smooth มาก กด touch ดี ลำโพงเสียงดังฟังชัดจริงครับ คือลำโพง สี่ ตัวทำขับเสียงบอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้นะครับ นี่ เนี่ยผมสบายแน่นอนนะผม ดูเสียงผมเสียงแบบ โอ้โหเสียงโคตรดีอ่ะ ดูผมดูเสียง
Bloodbath.
ว่าคือทัดดีมาก โหทัดอย่างแจ่ม
Kill. Triple kill.
บอกเลยว่าเสียงดีจริงครับ ก็ถือว่าเพียงพอมากสำหรับพีผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ